Kick it old
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ vape by jac กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำนะเป็นตัว pod นะครับ pod บุหรี่ไฟฟ้านะที่ใช้แล้วทิ้งนั่นเองนะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้จะมาอยู่ด้วยกัน 2รสนะครับ ก็คือรส แตงโมนะครับกับรสบลูเบอรี่นั่นเองนะก็เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะ จริงๆแพ็กเกจ2กล่องนี้จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูทีละอย่างก่อนแล้วกันเนาะ ปากดูดเนี้ย6อันแล้วก็ตัวเครื่อง1ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในซองกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะผมก็ได้แกะมาแล้วนะแล้วมาลอง test แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวก ซองที่มันมีหัวดูดนะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดู หลายคนบางคนคิดว่า IQOS หรือเปล่านะจริงๆมันไม่ใช่ IQOS นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ จะมีให้6ชิ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ สำลีนะครับมันจะมีสำลีข้างในในนี้ เห็นไหม ก็ธรรมดาครับเป็นกระดาษ นะครับไม่มีอะไรมาก และนี่ก็คือภายในของตัวเครื่องนะครับ Think R นะครับก็ภายในครับก็จะบรรจุซองมานะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวกิมมิคหลักนะครับสำคัญก็จะมีพวกพลาสติกห่อมาให้นะครับ ทั้ง ข้างหน้าข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับผมอาจจะเห็นได้ว่าอันนี้จะเป็นรูลมนะ3รู นะครับตัวนี้จะไม่มี ปุ่มกดใดๆนะก็จะมีโลโก้ครับ Think R นะ โอเคนี่ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ดูดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยไม่มีปุ่มกด จะใช้ระบบเกี่ยวกับแบบเซนเซอร์ Airflow ในการที่จะทำให้เราสามารถดูดน้ำยาขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบ เข้ากับตัวนี้ดูนะนี่ จะลองเสียบเข้าด้วยกันดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเรียบร้อยฮะสังเกตดูมันจะเหมือน IQOS เนาะ คือวัสดุเนี่ย แข็งนะ สวยอยู่นะวัสดุสวยแต่เสียดายนะครับว่า ดูดหมดไวไปหน่อยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับจะมีให้ดูว่าดูดกี่วันหมดนะครับหลายคนคงจะสงสัยว่าไอ้พวกเนี้ยมันดูดกี่วันหมดนะเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงท้ายคลิปกันโอเคหลักๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบเลยว่าเวลาดูดเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วผมก็ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดกันนะก็คืออันนี้เป็นอันที่ผมเนี่ยได้ดูดมาแล้วนะ ประมาณ2วัน เห็นไหมว่ามันจะเป็นเหมือนตัวกรองน้ำยาเนี่ยดำเลย
Folks, it's time to
แล้วก็ตัวนี้
school.
คือเพิ่งดูดไปไม่เท่าไหร่เห็นไหมมันก็เริ่มดำแล้วนิดหน่อย ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยสังเกตดูว่าจะขาวเลย นะครับผมโอเคเราไปดูดกันจริงๆกันเลย แล้วเราก็จะมาเริ่มลองดูดกันเลยนะครับ ว่ารสชาติกลิ่นหรือว่าสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นยังไง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นผมดูดตัวบลูเบอร์รี่นะเพราะว่าผมได้ลองซื้อมาแล้วก็ลองดูด หมดไปแล้วนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ากลิ่นบลูเบอร์รี่เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะไม่ค่อยชัดมันจะเหมือนแบบกลิ่นแบบฝาดๆนิดหน่อยนะแสบแสบคอนิดๆ แต่ว่าผมมองว่าถ้าใครชอบก็หามาลองดูได้นี้เราก็จะมาลองตัวแตงโมกันนะครับว่ากลิ่นรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเพราะแตงโมตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับโอเคเราจะมาลองดูไปพร้อมๆกันเลย
แล้ววันนะครับ
ควันก็ มาพอสมควรนะ แต่ก็ไอตัวนี้ไม่ต้องหวังควันเยอะนะครับผมมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วมันเป็น feel ดูดแบบ mouth to lung นะครับผม สัมผัสแรกนะครับที่ได้ลองเนี่ยผมรู้สึกถึงความเย็นนะ มันจะเย็นกว่าตัวบลูเบอร์รี่นะเท่าที่ผมลองนะเย็นกว่า กลิ่นแตงโมเนี่ย ถ้าเต็ม10ผมให้สัก2อ่ะเต็ม10คือกลิ่นนี้แทบไม่ได้เลยเหมือนคุณจะได้ สัมผัสถึงนิโคตินอย่างเดียวนะครับคือผมต้องบอกเลยว่าไอตัวพวกนี้ ถ้าคุณซื้อไปเพื่อจะหวังกลิ่นหรือรสชาตินะครับผมมองว่ามองตัวอื่นดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณมอง ในลักษณะของการที่คุณดูดบุหรี่แล้วจะเลิกบุหรี่เนี่ยโอเคแนะนำเพราะว่ามันอั้นเหมือนบุหรี่ ถึงแม้ว่ารูลมมันจะอยู่ข้างล่าง3รูนะครับแต่ว่ามันมีความรู้สึกอั้นเหมือนบุหรี่ส่วนรสชาติเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะครับจะได้แค่นิกนะครับ ถ้าดูดล่าควันก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆ นะแต่ควันไม่ได้เยอะนะเห็นไหม เห็นไหมควันจะนิดเดียวนะครับผม เวลาเราดูดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมดูดให้ดูนะสังเกตไฟนะ
So you can feel cool. Give it to me, baby.
แล้วก็ผมจะให้ดูตัวที่เวลาแบตมันหมดนะ ตัวนี้ไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับหมดแล้วหมดเลยคือทิ้งได้เลย อ่ะเดี๋ยวจะลองมาดูตัวนี้ เวลาแบตมันหมดนะสังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะดูดไม่ได้ละไฟแวบๆเนี่ยก็คือดูดไม่ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะลอง ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ดูอะตัวกรองเนี่ยถ้าเราไม่ใส่นะแล้วเราดูดเลยดูซิว่า feel อะมันจะต่างกันเยอะไหม
Yeah.
ผมรู้สึกว่าถ้าดูดอย่างเงี้ย feel มาดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์เหมือนตัว pod system หรือว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม แต่ feel จะดีกว่าใช้ตัวนี้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาเอาตัวนี้มาให้เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นตัวกรองน้ำยาด้วยหรือเปล่า อันเนี้ยเราอาจจะได้รับน้ำยาเต็มๆนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าจะลองเนี่ยผม แนะนำให้ใส่ตัวนี้จะดีกว่า ลองดูอีกทีเนาะ แล้วก็หลายๆคนนะครับคงจะสงสัยว่าเจ้า Think R เนี่ยมันดูดได้กี่วันกันนะครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าอันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ ผมดูดใช้เวลาดูดเนี่ย2วันเท่านั้นนะครับ หมดละ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่แบตเตอรี่หมดหรือว่าน้ำยามันหมดกันนะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ แต่ว่าผมใช้เวลาแค่2วันแล้วก็ดูดไม่ได้แล้วนะ เสียดายตังค์มาก ตัวนี้ผมก็ว่าไม่น่าจะเกิน2วันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ